นี่คือ Echo Podcast ลอดช่อง by อาจารย์เจษ ลอดช่องความเชื่อไปหาคำตอบด้วยวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์กับอาจารย์เจษฏา เด่นดวงบริพันธ์ สวัสดีครับผมยิ่งครับนี่คือลอดช่อง by อาจารย์เจษครับใน EP นี้อยากจะชวนอาจารย์คุยเรื่องข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งครับแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าสนใจดีฮะก็คือเรื่องตั๊กแตนครับคือเราจะได้ข่าวว่าตอนนี้ในหลายๆแห่งของโลกเนี่ยมีตั๊กแตนทะเลทรายระบาดอยู่นะครับซึ่งถ้าเรานึกภาพในหนังหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเป็นตั๊กแตนฝูงใหญ่ <laughs> บินมาปุ๊บก็แห่กินพืชผลทางการเกษตรไปแบบหายเหลือแต่ตออย่างเดียวเลยแล้วมันก็มีข่าวอยู่แวบๆว่ามันอาจจะเข้าไทยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันตกลงมันน่าตื่นเต้นหรือมันน่ากังวลอะไรไหมครับอาจารย์
จริงๆคงมอง2อย่างครับถ้ามองในเชิงว่าเรื่องนี้มันน่าตื่นเต้นไหมแต่มองว่าน่ากังวลไหมน่าตื่นเต้นเนี่ยก็คือในเชิงของข่าวระดับโลกเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากเพียงแต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้เพราะยังไม่ค่อยใกล้เข้ามาบางคนแซวว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่รู้สึกหายนะมันเยอะจริงๆ
เออ
เปิดมาแต่ละเดือนเนี่ย
มาทุกเดือนเลย
มีอะไรหนักๆมาตลอดเลยโดยเฉพาะเรื่องของโรคโควิดอะไรก็ตามเนี่ยครับเดี๋ยวบางทีบางเดือนก็จะมีภูเขาไฟระเบิดอะไรก็ต่างเนี่ย เรื่องจริงเรื่องตั๊กแตนเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วแต่ว่าอาจจะค่อนข้างเงียบสับบ้านเราหน่อยแต่ในหลายประเทศนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็อย่างองค์การทางด้านองค์การของโลกอย่างเช่น
อืม
FAO องค์การอาหารโลกเนี่ยนะครับต้องคอยจับตาอยู่สถานการณ์นี้ตลอดเวลา เพราะว่าเรื่องของการระบาดของบรรดาศัตรูพืชเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งในบ้านเราจริงๆคนกรุงเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ถ้าเราเป็นเชิงเกษตรกรเนี่ยต้องคอยจับตาทุกอย่างเลยบางทีช่วงนี้โรคเพลี้ยระบาดก็เรื่องใหญ่บางทีโรคที่เป็นแบคทีเรียเชื้อราหรือแมลงระบาดก็เกิดเป็นเรื่องใหญ่ฉะนั้นพอเรามีกรณีของตั๊กแตนเนี่ยซึ่งถ้าเราเป็นคนกรุงเทพก็โอ้ตั๊กแตนตั๊กแตนก็แมลงน่ารักตัวหนึ่งกระโดดกระโดดเนี่ย
อืม อืม อืม
หรือบางคนถ้าเป็นคนต่างจังหวัดหน่อยแต่คุ้นเคยกับการกินอาหารที่เป็นแมลง
ครับ
ก็น่าจะโอ้โหลาภปากเลยทีนี้
อืม
ตั๊กแตนน่ากินมากนะ
ทอดกินอย่างเดียวเลย
เวลาฟังข่าวพวกนี้ก็มาแล้วผมจะเห็นคอมเมนต์ใต้ทุกครั้งเลยว่าโอ้มาสิมาเมืองไทยเลยมาเมื่อไหร่เนี่ยนะเราเตรียมไว้แล้วเตรียมน้ำมันเตรียมแม็กกี้ไว้แล้วอะไรครับ
<chuckles> เออ
มันก็จริงประมาณหนึ่งว่าแมลงเป็นอาหารได้แล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆถ้ามองอีกมุมกลับข้างนะในอนาคตเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหารที่นักวิชาการระดับโลกก็บอกเหมือนกันว่าน่าจับตาว่าจะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยในเชิงโภชนาการของมนุษย์ได้ในหลายๆพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการเราต้องการโปรตีนเพิ่มเนี่ยแมลงนี่จริงๆแล้วก็เป็นแหล่งของโปรตีนชั้นดีมากบางคนดูหนังเยอะๆเนี่ยอาจจะเคยดูบางเรื่องผมจำชื่อไม่ได้
อืม
Snowpiercer มันเคยดูป่ะเป็นรถไฟ
เออ
หนังไซไฟเลยในอนาคตบอกรถไฟวิ่งรอบโลกเลยตอนที่โลกมันกลายเป็นน้ำแข็งกันทั้งโลกแล้วเราไม่มีอะไรจะกินเลยแล้วก็บนรถไฟเนี่ยใครที่อยู่ขบวนก็จะอยู่เป็นเรื่องๆไปใครอยู่ขบวนสุดท้ายก็จะเป็นขบวนที่เหมือนกับชนชั้นแรงงาน
ครับ อืม ครับ
แล้วทุกวันก็ทำงานหนักแต่ว่าก็จะมีอาหารมาให้เป็นแท่งๆ
อืม
แล้วตอนหลังมาอันนี้ spoil สำหรับใครยังไม่ดูนะครับ
<chuckles>
มาดูที่หลังว่าจริงๆก็คือเขาเลี้ยงแมลงเอาไว้ในขบวนกลางๆแล้วแมลงเนี่ยมาบดแล้วกลายเป็นแท่งแล้วก็ส่งมาให้ขบวนท้ายๆกิน
อา อ๋อคือเป็นแหล่งโปรตีนเป็นอา
เป็นแหล่งโปรตีนในอนาคตฉะนั้นจริงๆแล้วแมลงก็เป็นอาหารได้เนี่ยที่คำถามคือว่าแล้วอย่างที่บอกเป็นข่าวเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนความน่ากังวลเนี่ยมันมาขนาดไหนบอกว่าน่าตื่นเต้นแหละแต่มันน่ากังวลแค่ไหน ข่าวเรื่องเกี่ยวกับตั๊กแตนจริงๆแล้วมี2ระลอกเนี่ยผมเกริ่นว่าตั้งแต่มกรามาเนี่ยครับข่าวมันจะมาจากฝั่งทางด้านทะเลทราย
อืม
ฉะนั้นเจ้านี้เราเรียกว่าเป็นตั๊กแตนทะเลทรายนะครับผมภาษาอังกฤษเรียกว่า desert locust นะครับชื่อวิทยาศาสตร์คงไม่ต้องแล้วนะครับ
อืม <chuckles>
เจ้าตัวนี้ถ้าเราได้เห็นภาพข่าวก็จะเหมือนมันคล้ายๆปาตังก้าบ้านเราจะพอคุ้นๆว่าเรามีตั๊กแตนที่คนก็ชอบเอามาทอดกินกันตัวใหญ่หน่อยประมาณเท่ากัน1นิ้วเราเนี่ยหนึ่งของความยาวนิ้วเราเนี่ยครับก็ประมาณสัก
ครับ
3-4 เซนขึ้นไปเนี่ยตัวยาวๆหน่อยแต่เจ้าตัวนี้ก็จะดูถ้าเคยเห็นภาพข่าวจะรู้สึกมันดูตัวใหญ่และดูน่ากลัว
อืม
หน้าตามันดูโหดอะ ถ้าใครเคยเห็นภาพ
ดูเอาเรื่องเอาราวอะครับดู
มันดูแข็งแรงดูตัวใหญ่แล้วก็หนามเยอะมาก
อืม
แล้วสีมันเปลี่ยนด้วยนะครับบางช่วงก็สีอาจจะเขียวๆนะแต่บางช่วงที่มันอพยพเยอะๆดูเกาะกลุ่มเยอะมันจะสีออกแดงๆชมพูชมพูแล้วแบบบินมาเนี่ยมันดูน่ากลัว
อืม
อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับแล้วข่าวนี้มาสักช่วงมกราแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็จริงๆถ้าเราจะไม่ค่อยตามข่าวแต่ผมเนี่ยต้องคอยตามข่าวเรื่อยๆว่ามันตอนนี้มาถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว กับอีกข่าวนึงที่ค่อนข้างจะมาใหม่ไม่นานเพราะคนเพิ่งแชร์กันอันนี้มาจากเพื่อนบ้านเราฝั่งประเทศลาวนะครับ
อืม
เจ้าตัวนี้จะคุ้นเคยกันหน่อยว่าก็ดูตัวเล็กๆนะเหมือนเราไปเดินเดินตามสวนตามป่าทั่วๆไปแล้วก็ตัวเล็กๆหน่อยตัวเขียวๆอะไรเงี้ยครับดูไม่น่ากลัวเท่าเจ้ากระแตนทะเลทรายเจ้านี่ชื่อตั๊กแตนไผ่
อืม
เหมือนใบไผ่เลยเนี่ยครับก็ภาษาอังกฤษเรียกว่า yellow spine bamboo locust ก็ตรงไปตรงมาก็คือเป็นตั๊กแตนที่กินใบไผ่คือแบมบูอาจจะมีหนามสีเหลืองๆก็ว่าไปฉะนั้นคนละสายพันธุ์กันอย่างแรกคือคนละสายพันธุ์กัน
อืม
ทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยณขณะนี้บอกได้เลยว่ายังไม่มีแนวโน้มที่จะเข้ามาถึงบ้านเรา ฉะนั้นถ้าถามว่ากังวลหรือเปล่าน่าจะกังวลน้อยหน่อย
อืม ครับ
น่าจะยังไม่เห็นภาพว่ามันจะมาได้แต่ก็ต้องคอยเฝ้าระวังเหมือนกันโดยเฉพาะเจ้าตั๊กแตนไผ่เพราะประเทศมันเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา
คือ อืม
ก็ต้องเฝ้าระวังว่าจะมาหรือเปล่า
แล้วมันเดือดร้อนขนาดไหนครับถ้าอย่างตั๊กแตนไผ่หรือกระทั่งตั๊กแตนทะเลทรายเนี่ยครับ
ครับทั้งสองพันธุ์เนี่ยเป็นตั๊กแตนที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงนะครับตั๊กแตนไผ่ก่อนแล้วกันอันนี้ชื่อมันง่ายสุดมันก็คือชื่อไผ่ก็แปลว่ามันชอบกินใบไผ่นะครับ
อา
ปกติก็จะเจอในพื้นที่ประเทศที่มีความหนาวเย็น
อืม
ก็ในประเทศลาวก็มีระบาดจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีในประเทศจีนก็เคยระบาดแล้ววันนี้มันก็มีระบาดข้ามไปถึงฝั่งประเทศเวียดนามบ้างมันชอบในพื้นที่ที่อาจจะแห้งแล้งหน่อยหนาวเย็นหน่อยแล้วก็ชอบไผ่
อืม
ฉะนั้นในบ้านเราเองก็ไม่ค่อยมีป่าไผ่ตามธรรมชาติเท่าไหร่มีไผ่ปลูกบ้างก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราจะยังไม่ใช่ถิ่นที่เป็นที่ระบาดของมัน มันก็จะชอบกินใบไผ่ที่ว่าแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยพอมันมีจำนวนมากมากๆเนี่ยการระบาดมันไม่ใช่อยู่แค่ที่ไผ่มันก็จะเข้าไปส่วนของด้านเกษตรกรรมด้วยนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือว่ามันไปตามพวกไร่ข้าวโพด
อืม
ข้าวโพดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่โดนโจมตีค่อนข้างมากเพราะก็คือการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นไร่กว้างๆเนี่ยถ้าสมมติแมลงพวกนี้ลงได้ก็จะแทะผลิตผลของเราแล้วก็จะมีปัญหาในการที่ทำลายผลิตผลที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็สถานการณ์ก็คือว่าในลาวเองก็เป็นปัญหาในขณะนี้เวลามันลงทีก็จะลงเยอะเลยนะครับแล้วก็ตั๊กแตนไผ่เนี่ยข้อเสียคือกินไม่ได้
อ้าว ทำไมอะครับ
<laughs> รสชาติมันแย่ครับ
อ๋อแต่ว่าเอามันเอาเข้าปากไม่ได้เป็นพิษไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
รสชาติมัน เท่าที่รายงานคือไม่ได้บอกว่ามันเป็นพิษแต่พอมันขมเนี่ยก็ไม่มีใครไปจับกินแล้วฉะนั้นก็สถานการณ์ของตั๊กแตนไผ่นี่คือว่าถ้าลงระบาดตรงไหนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมพื้นที่นั้นก็จะต้องถูกทำลายค่อนข้างมากใช่ไหมครับแล้วก็
อ๋อ อืม
การกำจัดต้องใช้การฉีดพ่นด้วยยาฆ่าแมลง เป็นหลักเลยนะวิธีการง่ายสุดเพื่อให้รวดเร็วที่สุดบางคนบอกอย่าไปฉีดยาฆ่าแมลงไม่ดีนะ
อ๋อถ้าอย่างงั้นมันก็ อืม
ถ้าคุณเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวนจริงๆเนี่ยครับ <laughs> เขาคงไม่ฟังด้วยหรอกเพราะว่าเราต้องรีบกำจัดพวกนี้ให้ได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ
อืมงั้นผลผลิตก็หายหมด
ใช่ครับส่วนการไล่จับก็คือไม่ง่ายอย่างที่ว่านะครับมันก็อาจจะตัวเล็กๆด้วยแล้วก็ไม่สามารถจะบริโภคได้นะครับก็จะไม่เป็นที่นิยมฉะนั้นในส่วนของตั๊กแตนไผ่เนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะเรียกว่าเฝ้าระวังกันอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเองก็จะมีการ
เจ๊ง
ทางกรมวิชาการเกษตรหรือว่าทีมงานที่เกี่ยวกับด้านการเกษตรเนี่ยเขาก็จะต้องส่งเจ้าหน้าที่ลงไปแล้วก็มีการทำกล่องดักทำลักษณะของกล่องเขาเรียกเป็นกล่องยาพิษเป็นสารพิษให้มันมากินดูซิว่าถ้ากินแล้วก็จับมาดูซิว่าเป็นสายพันธุ์ไหนใช่สายพันธุ์นี้หรือเปล่าจะระบาดไหมก็ต้องระวังแต่ณวันนี้ยังไม่มีแนวโน้มจะข้ามมาฝั่งเรา เนื่องจากว่าทางไทยเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเข้าสู่ประเทศช่วงที่เป็นกระแสของการที่ มีความชื้นสูงนะครับมีเริ่มหน้าฝนแล้ว
อืม
มันไม่ชอบลักษณะนั้น
อ๋อ
มันไม่ชอบลักษณะนั้นนะครับฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ดูแล้วน่ากังวลว่าอาจจะเข้ามาได้แต่ตอนนี้ยังไม่มานะครับ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งทางด้านที่เป็นตั๊กแตนที่เป็นตั๊กแตนทะเลทราย ตั๊กแตนทะเลทรายเนี่ยว่ากันว่าเป็นหนึ่งในตำนานเลยก็ได้
อืม
งั้นถ้าใครเป็นคริสตศาสนาเนี่ยอาจจะคริสเตียนต่างๆเนี่ยครับก็จะคุ้นเคยเรื่องตำนานเรื่องของ หายนะวิบัติต่างๆตามคำทำนายตั้งแต่สมัยโมเสสตั้งแต่สมัยก่อนแล้วทำนายว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามโลกมีภัยพิบัติมีโรคระบาดเกิดขึ้นหรือมีกระทั่งแมลงถล่มตั๊กแตนถล่มไอ้เจ้าเนี่ยแหละครับคือต้นกำเนิดของเรื่องนั้น
อืม อืม ก็คือสายพันธุ์นี้
ครับผมครับ
อืม
ทวีปแอฟริกาอยู่ค่อนข้างจะห่างไกลจากบ้านเรานะครับแล้วก็ท่านนึกภาพว่านะแอฟริกาแล้วก็มาเอเชียแล้วก็อยู่ไปฝั่งหนึ่งของเอเชียเป็นประเทศไทยแล้วไป ทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกแต่แอฟริกาเนี่ยมันไปทางด้านมหาสมุทรอินเดียนะครับแล้วก็ไปต่อที่แอตแลนติกแอฟริกาถ้าเรานึกภาพเนี่ยบางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าเคยดูแผนที่โลกกันหรือเปล่าแต่หน้าตามันจะคล้ายๆเหมือนกับเป็นสามเหลี่ยมลงมา
อืม
ไอ้สามเหลี่ยมที่ลงมาเนี่ยเขาบอกว่าให้มองหน้าเหมือนกับตัวแรด กำลังก้มหน้าลง นะครับพอเป็นแรดมือก้มหน้าลงเนี่ยมันก็จะมีนอ
อืมครับ
ฉะนั้นแอฟริกาที่ลงมาเนี่ยก็จะมีน้ำแหลมอยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ตรงนี้เขาเรียก the Horn of Africa หรือนอของทวีปแอฟริกา ตรงนี้คือจุดของการระบาดที่เริ่มต้นณครั้งนี้ ประเทศอย่างประเทศแถวๆนี้ก็จะมีเคนยา มีโซมาเลียนะครับเอธิโอเปีย อันนี้เกิดการระบาดเกิดขึ้น
อืม
ในประเทศพวกนี้บอกว่าณครั้งนี้คือจริงๆการระบาดของตั๊กแตนแอฟริกาเนี่ยตั๊กแตนทะเลทรายเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนักหนามากนะครับในเคนยานี่ถือว่าหนักที่สุดในรอบ 70 ปีเลยได้นะครับบางคนบางประเทศอย่างเอธิโอเปียบอกว่าในรอบ 25 ปีเป็นต้นแต่ก็ถือว่าหนักหนามาก ตั๊กแตนพวกนี้ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะตัวเล็กๆนะครับอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับแล้วมันก็อยู่เดี่ยวๆ
ครับ
ต้องเห็นภาพก่อนนะว่าจริงๆตั๊กแตนอยู่เดี่ยวๆนะครับแต่ในสภาวะที่มันอาจจะหนึ่งคือขาดแคลนอาหาร หรือสองมันเริ่มเข้าสู่หน้าผสมพันธุ์ มันกลับมีสัญญาณบางอย่างทางชีววิทยาเกิดขึ้น ในการที่มันส่งสัญญาณบางคนอาจจะเรียกเป็นฟีโรโมนบางคนอาจจะเรียกเป็นสารต่างๆที่มันออกมา แล้วทำให้มันมาอยู่รวมกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วพออยู่รวมกันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็มีสารของการที่มันก็บริโภคหรือกินอาหารในพื้นที่นั้น แล้วพอมันกินปุ๊บมันหมดมันก็ย้ายถิ่นไปเรื่อยๆย้ายถิ่นไปเรื่อยๆฉะนั้นสิ่งที่เห็นคือตั้งแต่แรกคือ
อืม
FAO หรือองค์การอาหารโลกเนี่ยก็ต้องคอยจับตา แน่นอนมันเริ่มต้นที่แอฟริกา แต่ที่เราได้เห็นภาพตั้งแต่เดือนมกราถึงวันนี้คือมันเคลื่อนย้ายมาเรื่อยๆ การเคลื่อนย้ายของมันคือตั้งแต่ที่แอฟริกานั่นนะครับ แล้วค่อยๆขึ้นมาตามแนวประเทศมาทางด้านประเทศที่เป็นกลุ่มอาหรับ นะครับ อย่างเช่นซาอุดีอาระเบียอาจจะคุ้นเคยชื่อขึ้นมาทางนั้นใช่ครับมาทางตะวันออกกลางมันไม่ได้ไปทางแอฟริกาทางด้านคองโกทางด้านที่อะไรที่เป็นทางด้านชื้น
อืม ครับ มาตะวันออกกลางแล้ว ครับ
มันกลับมาขึ้นมาทางด้านที่เป็นค่อนข้างแห้งแล้งพวกนี้
อ๋อ
มันพอมันกินเสร็จพื้นที่หนึ่งมันขยายไปพอมันกินเสร็จนี่ยังขยายไป แต่ว่ากระจุกใหญ่ก็ยังอยู่ที่ตรงแอฟริกาตรงนั้นนะครับยังไม่ได้ไปแต่มีกระจุกหนึ่งที่มันเขาเรียกว่ามัน swarm คือมันค่อนข้างเป็นกลุ่มใหญ่ก็เคลื่อนย้ายไป
แยกตัวออกมาแล้ว
ใช่พอเคลื่อนย้ายปุ๊บมันก็แพร่พันธุ์ใหม่คือมัน swarm เอาไปปุ๊บมันก็ breed ก็คือผสมพันธุ์แล้วมีลูกใหม่ออกมาใหม่เรื่อยๆนั่นที่น่ากลัวคือพอมันไปถึงทางด้านอาหรับทางด้านตะวันออกกลางปุ๊บ มันก็ยังไปต่ออีกได้อีก
อืม
ดังนั้นตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยเขาก็จับตามันจะไปได้ไกลแค่ไหนฉะนั้นถ้ามันเข้าพื้นที่ไหนทุกพื้นที่นั้นก็ต้องระวังแล้วเพราะว่าเกษตรกรรมต่างๆพืชผลต่างๆเนี่ยหายเลย พบว่ามันก็ข้ามไปต่ออีกมันยังไม่ยอมหยุดก็ข้ามมาถึงปากีสถาน นะครับจากตรงที่เป็นเหมือนกับ
อืม
ลักษณะของช่องแคบที่มันมีอยู่ระหว่างทางด้านอาหรับกับปากีสถานมันก็ข้ามได้ฉะนั้นพวกนี้มันตัวใหญ่กว่าที่เราคิดมันไม่ใช่แค่ตัวเล็กที่กระโดดกระโดดแต่มันบินได้
ครับ อ๋อ อืม
เวลาถ้าเรามีโอกาสได้ดูภาพสารคดีหรือว่าภาพข่าวเนี่ยครับจะน่ากลัวมากเขาบอกว่ามันก็จะเหมือนกับท้องฟ้าดำมืดมาทั้งฟ้าเลยแล้วก็บินมาว
อืมคือมันแบบเยอะขนาดนั้นเลยครับอาจารย์
บ เป็นอย่างนั้นเลยครับแบบดำมาทั้งฟ้าเลยก็เคลื่อนไปครับเขาบอกเขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นประมาณว่า1/4ของเมืองนิวยอร์กเนี่ยทั้งพื้นที่เนี่ยครับแล้วก็บินข้ามฟ้าข้ามหัวเราไปเลยนะครับแล้วจำนวนเยอะมากพวกนี้แล้วมันลงแวะที่ไหนมันก็กินเกลี้ยงหมด
โอ้
ต้นไม้เนี่ยถ้าเราบอกว่านึกภาพตั๊กแตนเล็กๆมาเกาะตามใบไม้ กินเหมือนที่เรา
อืม คำสองคำ
อย่างนั้นนะครับมันก็พอดูน่ารักแต่นึกภาพว่าต้นไม้ทั้งต้นเนี่ยแล้วก็มองไปเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแดงทั้งต้น
อืม
เพราะว่ามันเกาะทั้งต้นข้าวโพดทั้งนั้นมันคือมันเกาะอยู่เต็มต้นแล้วก็ทั้งไร่ข้าวโพดนะครับเป็น10 เอเคอร์ก็เต็มไปด้วยสีอย่างเงี้ยนะภาพมันลงแบบนั้นเลยคือลงมากินกินแล้วก็ไปไปไปต่อฉะนั้นมันข้ามมาถึงปากีสถานและล่าสุดมันมาเมื่อเดือนที่ผ่านมามาถึงอินเดียแล้ว
อืม
มาพวกแคว้นคุชราต่างๆ
อ้าว โอ้นี่ก็ใกล้ไทยแล้วเหมือนกันนะครับ
<laughs> ฉัน
คือมันเหมือนมันเดินทางมาเรื่อย
ใช่ครับฉันถึงบอกว่าถ้าไม่ได้ตามข่าวนี้เลยอย่างทุกคนตามข่าวตอนต้นปีนั่นก็โอ้มันมีวิกฤตอีกแล้วเหรอโลกเรามีอะไรที่น่ากลัวอีกแล้ว
ๆ <chuckles>
แต่ก็ไม่ได้ตามข่าวอยู่ๆสะดุ้งอีกทีอ้าวมาโผล่ถึงอินเดียแล้วเหรอ
เออ เออ
นั่นก็ถือว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่ามันไปได้ไกลค่อนข้างมากกว่าที่คิดว่าที่ผ่านๆมาคือมันก็เคยมานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ระบาดมาถึงฝั่งนี้บ่อยนักเท่าไหร่นะแต่คราวนี้มาถึงแล้วก็ค่อนข้างเยอะแล้วลงที่ไหนที่นั่นก็โอ้โหก็โดนกินแย่หมดเลยครับ
อืม เฮี้ยนหมด
ยังดีว่ามันยังมีแนวถ้าว่าภาพของอินเดียเนี่ยที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยครับอินเดียก็จะมีด้านบนที่เป็นเทือกเขาหิมาลัย
ครับ ฮะ
ฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าตอนนี้มันมาอยู่ที่ทางด้านปากีสถานนะครับแล้ว ก็เราก็หวังว่ามันจะไม่ได้ข้ามภาษาอินเดียอัฟกานิสถานเนี่ยหวังว่ามันจะไม่ข้ามแนวเทือกเขาหิมาลัยมาได้เพราะว่ามันสูงมาก
อืม
พวกนี้มันบินได้สูงก็จริงนะครับแต่มันไม่ได้จะขึ้นไปบนเขานั้นได้
โอ้แต่อากาศมันหนาวเหมือนกันนะอาจารย์ถ้ามัน
ใช่ครับนั่นก็มันคือถ้าแบบคิดเป็นจินตนาการเป็นหนังไซไฟเล่นๆเนี่ยนะคือถ้าเมื่อไหร่มันสามารถจะเลาะมาแล้วข้ามมาถึงพม่าได้แล้วเกิดมันชอบอากาศแบบพม่าชอบอาหารแบบพม่าแน่นอนมันเข้า
<chuckles> มันมาไทยแน่นอน
ข้ามเทือกเขาตะนาวศรีได้แน่นอนนะก็ยังถือว่าเราเป็นประเทศที่มีความโชคดีในเชิงของโครงสร้างทางกายภาพทางด้านภูมิศาสตร์เราที่มันไม่ได้ทำให้พวกนี้ข้ามมาโดยถึงเราโดยง่าย
อืม
มีคนก็กลับมาเรื่องเดิมว่าคนก็บอกว่าอ้าวแล้วไม่กินกันบ้างเลยเหรอ
อืม
ใช่ไหมครับเราบอกว่าต้องกินสิ
หมายถึงว่าอย่างคนแอฟริกาหรือคนอินเดียหรือคนอาหรับเองเขาไม่กินกันบ้างเหรอ
ครับ เนี่ยครับ
ใช่ไหมฮะ
เราลองย้อนกลับไปสมัยปาตังก้าบ้านเรานะครับอาจจะหลายคนเคยได้ยินชื่อเนาะก็คือว่าปาตังก้ากับเจ้าตั๊กแตนแอฟริกาตั๊กแตนทะเลทรายเนี่ยคล้ายๆกันอาจจะเห็นภาพค่อนข้างได้ง่ายว่ามันคล้ายๆกันลักษณะทรงตัวยาวๆเป็นตั๊กแตนหนวดสั้นเรียกว่าตั๊กแตนหนวดสั้นคล้ายๆกัน ประมาณ35ปีที่แล้วตั้งแต่ถ้านับก็เป็นรัฐบาลนายกเปรมสมัยนั้น
ครับ
ก็เป็นช่วงที่เคยมีระบาดในไทยนะครับ
อ๋อเคยมีมาแล้วทีหนึ่ง
เคยมีระบาดในไทยมาแล้วแล้วก็ผมตอนเด็กๆเนี่ยก็ยังจำได้เขาว่าปาทังก้าเลยว่าโอ้มันระบาดแล้วก็ไล่ข้าวโพดไล่ต่างๆก็โดนกินนะครับ
ไปหมด
ในยุคนั้นเองเนี่ยในไทยเราเองก็จะใช้หลักการคล้ายๆเหมือนกับที่ต่างชาติก็ใช้กันเป็นหลักก็คือการพ่นยา ซึ่งก็อาจจะต้องใช้ตั้งแต่ว่าฉีดพ่นธรรมดาได้ไหมหรือเอาเครื่องบินขึ้นไปแล้วก็บินพ่นนะครับ ตามข้อมูลที่เช็คมาคือในยุคนั้นก็คือทางกรมวิชาการเกษตรต่างก็เตรียมตัวแล้วเตรียมจะบินนะ พบว่าในไม่ช้าเนี่ยคือสุดท้ายก็คือยกเลิกแผนการนั้นไป
อืม
เพราะมาเริ่มเรียนรู้ว่าชาวบ้านเองก็เริ่มจับกิน
อ๋อ
จุดเริ่มต้นในส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็คือว่าเรา
<chuckles>
คือบางคนอย่างเมื่อกี้ก็ถามนอกรอบว่าเรามีสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติจับแมลงพวกนี้กินบ้างไหมนกจะสู้มันไหมก็สู้ไม่ไหวหรอกนะครับเพราะว่านกหนึ่งตัวจะจับได้สักกี่ตัว
เออ เออ
ตัวนี้ก็กินตัวมันก็เยอะมากกินก็เร็วนะครับกลายเป็นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นฝ่ายที่สามารถจะจัดการมันได้เร็วมาก คนในพื้นถิ่นของไทยเราก็คือจับตั๊กแตนปาตังก้ากิน
เออ
แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้แบบฟุบครั้งเดียวหมดก็คือก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่า
ทยอยกิน
เราได้เห็นภาพว่าสถานการณ์ความรุนแรงในการแพร่ระบาดลดลงอย่างค่อนข้างจะเร็วนะครับลดลงอย่างเร็วคือถ้ามันมาระบาดเนี่ยยังไงก็ไม่ดีหรอกไม่มีใครอยากให้มันระบาดลงไร่ไหนก็คงจะมีปัญหา
อืม
แต่ว่า ก็ลดลงอย่างค่อนข้างรวดเร็วอย่างที่เราจับกินได้แล้วก็กลายเป็นว่ามันกลายเป็นว่าลดลงในระดับที่เริ่มหากินยากด้วยเริ่มหาจับมายากด้วย
อืม
จนกระทั่งถึงขนาดที่ว่าปัจจุบันเราก็ต้องใช้วิธีการปลูกไร่ข้าวโพดเพื่อล่อให้มันเข้ามา
<laughs>
แล้วก็มาจับด้วยนะครับ
เพื่อให้มีกิน อ๋อ
ตอนนั้นจริงๆถ้าผมตามข้อมูลคือมีแผนการมากมายที่เตรียมเอาไว้รับมืออย่างเช่นโอเคหนึ่งเรารู้แล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงแล้ว
อืม
เพราะว่าคนเราจับกินได้สองนี่เตรียมแผนขนาดว่าถ้าเกิดมาเยอะเกินไปจับไม่ทันหรือจับทันแต่กินไม่พอทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้ไหม <laughs> คนไทยก็ช่างคิดนะครับเราก็คิดทำน้ำปลากันเรียบร้อยตอนนั้นเห็นเขาเตรียมสูตรไปเรียบร้อยเลยครับ
อืม น้ำปลากินกับ
น้ำปลาจากตั๊กแตน
อ๋อน้ำปลาจากตั๊กแตนโอเค <chuckles>
นะครับลองนึกภาพว่าจริงๆเราใช้ของหลายอย่างทำน้ำปลาได้จะเป็นปลาจริงๆก็ได้หรือแม้แต่กุ้งก็ทำได้ครับมันเป็นสัตว์ใช่ไหมครับก็เอามาหมักเพื่อเงี้ยคือจะจับมากินไม่ทันก็มาหมักเป็นน้ำปลาสุดท้ายแผนก็ล่มไปเพราะไม่พอกิน นะครับ <laughs> ก็เลยไม่เราก็เลยไม่ได้เห็นน้ำปลาตั๊กแตนให้เป็นตัวอย่างจนถึงวันนี้นะครับดังนั้นเราย้อนกลับไปที่แอฟริกา
โธ่
คนแอฟริกากินครับนะเจ้าตั๊กแตนทะเลทรายที่ว่าเนี่ยครับกินได้นะครับกินได้แล้วก็คนแอฟริกาเองเขาก็กินแต่มันไม่ไหวจริงๆนะครับเวลาเขาจับเขาก็จะใช้เทคนิคเหมือนกันนะเขาก็จะมีว่าเวลาเขาจะตอนกลางคืนนะเขาจะทำเป็นเหมือนกับ ผนังสังกะสีเขาตีสังกะสีไปสูงๆเลยนะครับแล้วเขาก็ รู้ว่าแนวโน้มตั๊กแตนจะบินมาทางทิศไหนเนี่ยเขาก็จะล่อเอาไฟล่อให้มันบินมา
อืม ให้บินมาชน
แล้วก็จะมีถังข้างล่างอยู่เนี่ยครับแล้วก็เป็นถังที่มันก็จุดให้มีควันขึ้นมา แล้วพอตั๊กแตนบินมาชนปุ้งแล้วมันก็จะโดนควันที่เขาจุดควันเนี่ยครับให้มันเมาแล้วก็จะตกมาในถังป้อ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 ง
อ่า
แล้วเขาก็เก็บแล้วก็ขายเหมือนบ้านเราเลยครับเอาแพ็คใส่ถุงขายตามตลาดนัดนะ
อืม
ฉันถามว่ากินได้ไหมกินได้แล้วถามว่าเขาไม่กินกันเหรอเขากินครับแต่ไม่ทัน
เออ
แล้วสถานการณ์ที่มันน่ากลัวคือมันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มันกินเก่งมากหนึ่งตัวของมันเนี่ยก็คือมันก็กินอาหารเท่ากับปริมาณตัวมันเองนะครับต่อวันก็คือต้องกินให้ได้น้ำหนักเท่าตัวมันเองฉันนึกภาพว่ามันมีเป็นล้านล้านตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาเปรียบเทียบว่าฝูงนึงมันบินมาปุ๊บเนี่ยคืออาหารของคนใน เมืองปารีสหนึ่งเมืองเนี่ยหนึ่งวันมันกินได้เท่านั้น
โห
นะฉะนั้นก็คือว่าปริมาณมันเยอะจริงๆ แล้วก็หวังว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้ากลับมาคำถามเดิมคือน่ากลัวไหมสำหรับประเทศไทยเรา ยังไม่น่ากลัวนะครับยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้น
เดี๋ยวขอถามย้อนไปอีกนิดนึงครับอาจารย์คืออย่างที่อาจารย์บอกคือมันเป็นเหตุการณ์ที่โลกเรามักจะเจออยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับจะนานๆครั้งเป็นเรื่องใหญ่สักทีหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ปกติของโลกเหรอครับเป็นสภาวะธรรมชาติอยู่แล้วเหรอที่ตั๊กแตนมันจะรวมฝูงกันใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็แห่กันมากิน
ครับ ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างยังตอบยากครับเพราะว่าบางทีเราก็คาดเดาว่ามันไม่ถูกเหมือนกันนะครับ
อืม
อย่างที่ผมเกริ่นว่าจริงๆตั๊กแตนทะเลทรายโดยชีวิตมันเองเนี่ยมันอยู่เป็นตัวเดี่ยวๆด้วยซ้ำนะ
อืม
แต่มันก็มีบางช่วงฤดูกาลอย่างเช่นฤดูสืบพันธุ์ของมันที่มันจะมาอยู่รวมกันแล้วก็หาที่วางไข่สืบพันธุ์วางไข่แล้วก็ต้องไปด้วยกันเป็นกลุ่มก็มีเหมือนกันซึ่งวิทยาศาสตร์ก็ยังหาคำตอบว่าทำไมมันสามารถจะเรียนรู้ในการที่มาอยู่รวมกันได้
อืม
แล้วก็ ความรุนแรงของมันในแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับจำนวนของไข่ที่มันวางทิ้งไว้ด้วยแล้วก็โตขึ้นมาด้วยบางคนก็บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนไหมก็อาจจะมีส่วนนะครับแต่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันก็ต้องคอยเฝ้าระวังตลอดเหมือนกัน
พอฟังดูมันดูเป็นแบบแผนมากเลยนะครับรวมกลุ่มกันแล้วก็มาเป็นกองทัพที่แบบไปพร้อมๆกันทำอะไรร่วมกันตลอดคือมันเหมือนไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับก็เลย
ครับจริงๆสัตว์หลายชนิดก็จะทำงานโดยการทำงานเป็นฝูงร่วมกันใช่ไหมครับนกที่เราจะเห็นในบ้านเราก็ยังไม่ค่อยเห็นฝูงเล็กๆแต่ถ้าเป็นนกใน เรียกนกกิ้งโครงแต่เป็นในสายพันธุ์ยุโรปเนี่ย
อืม
มันจะเกาะเป็นฝูงใหญ่ใหญ่มากๆแล้วก็บินทีเป็นเงาดำๆทั้งท้องฟ้าบินไปบินมาเหมือนกันนะครับก็บางครั้งก็เป็นไปได้ว่ามันทำเพื่อให้มันเกิดการป้องกันหมู่มันสามารถจะป้องกันศัตรูต่างๆแต่ว่าในกรณีของตั๊กแตนนี่น่าจะเป็นเรื่องของการที่มันก็คือไปอพยพแล้วก็หาที่กินด้วยกันแล้วก็วางไข่ไปด้วย
อืม
ก็ยังเป็นคำถามค่อนข้างยากว่าทำไมมันถึงมาอยู่รวมกันเป็นฝูงได้ขนาดนี้แต่น่ากลัวครับเพราะว่ามันไม่ได้กระทบแค่เรื่องของเกษตรกรรมนะครับเรียกว่าผ่านไปไหนอย่างทางอินเดียเนี่ยไม่ค่อยกินถ้าบอกว่าทางแอฟริกาเนี่ยกินเป็นเพราะเขาอยู่กันมานานแล้วแต่ประเทศทางด้านมาทางด้านตะวันออกกลางทางอินเดียเนี่ยไม่ค่อยมีใครกินเพราะว่าไม่รู้ค่อยรู้จักเท่าไหร่
อืม
เวลามาทีก็ต้องปิดบ้านปิดห้องกันหมดนะเพราะไม่งั้นมันก็พุ่งเข้าหน้าต่างบ้านเครื่องบินบินขึ้นไม่ได้ถ้าบินก็คือผ่านพวกนี้ปุ๊บก็ชนแล้วก็เครื่องก็มีสิทธิ์ตกได้ด้วยซ้ำ
อืม โหเผื่อมันเข้าไปในพวกแบบเครื่องยนต์นะใช่ไหม
พวกเครื่องยนต์ต่างๆครับแค่นึกภาพว่าแค่ กระจกคนขับเนี่ยนะครับของเครื่องบินนะมันก็แทะเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยครับก็น่ากลัวแล้วนะครับ
โอ้
แล้วทางที่เขาใช้ได้ก็คือเรื่องการใช้ยาฉีดพ่นเท่านั้นซึ่งก็ยังไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ในการที่จะสู้กับมันได้นะครับต้องปล่อยให้ธรรมชาติจัดการไปเองด้วยบางทีมันก็อย่างที่เกิดนะครับบางทีก็อ้าวอยู่ๆก็หายไปเองก็มีนะครับเขาก็ได้ณวันนี้คือสถานการณ์คือได้แต่รอ
ก็ รอให้มันหายไปเองเนี่ยครับ
ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นบ้างไหมมันจะลดระดับความรุนแรงลงบ้างไหมครับ
แล้วปกติมันหายไปเองนี่มันยังไงครับมันเลิกกินหรือว่ามันตายหรือว่ามัน
ก็อาจจะเป็นช่วงที่พอเขาวางไข่ใช่ไหมครับแล้วมันก็ วงชีวิตจริงๆเขาก็ไม่ได้ยาวมากตรงที่เขาสั้นประมาณนึงด้วยก็ต้องรอจนกระทั่งกลุ่มของไข่เนี่ยมันกลับมาฟักขึ้นมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นปีละรอบนึงหรือว่าอาจจะ 2-3 ปีรอบนึงก็ได้ที่มันจะขึ้นระบาดเยอะๆขนาดนี้ก็ส่วนใหญ่คือคนก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันน่ากลัวแต่แค่เห็นภาพอะครับแต่ถ้าสามารถหาข่าวได้หรือวิดีโอได้มันจะแบบเฮ้ยนี่เหรอนี่ตุ๊กตาจริงๆเหรออะไรเงี้ยครับเหมือนกับเราดูหนังไซไฟบางทีหนังที่น่ากลัวน่ากลัวว่ามันแห่กันมาอย่างนี้เลยเหรอนะครับเปรียบเทียบว่าฝูงแมลงบินได้
อืม อืม เออ
70,000 ล้านตัว บินปกคลุมพื้นที่ 1,200 ตารางกิโลเมตร เท่ากับ 1 เท่าครึ่งของนิวยอร์กซิตี้
โอ
โอ้โห
้
แล้วกัดกินพืชผลได้ 135 ล้านกิโลกรัมในวันเดียว
โห
นี่ครับ งั้นก็เลยผมมาบอกว่าเวลาเห็นข่าวพวกนี้ผมบอกอย่าไปแซวเล่นเลยครับ
โหดมาก
นึกภาพ อย่าให้มันบินมาถึงบ้านเราได้เลยนะ
เออน่ากลัว
ครับ อย่างที่ว่าคือถ้ามันบินมาจริงๆ มันไม่ได้เลือกเฉพาะว่าต้องบินเข้าชนบทเท่านั้น มันไปที่ไหนก็ได้ครับ งั้นในตัวเมืองของหลายๆประเทศก็เจอสถานการณ์นี้ก็อยู่กันไม่ได้ครับ
ก็รอลุ้นนะว่าปี 2020 เนี่ย
จะมีอะไรไหม
จะ มีภัยพิบัติรายเดือนอะไรอีกครับ
คือแค่วันก่อนเราก็ถ้าใครตามข่าวก็มาแล้วประเทศจีนกาฬโรคก็เจอขณะที่มันหายไปตั้งจะเป็น100ปีอยู่ก็โผล่
ไม่รู้ทำไมไปโผล่มาได้
ครับ ก็ถ้าผมแซวกันนิดๆเฉพาะผมนะผมก็บอกว่าเพราะเตะฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์ปีที่ผ่านมาจุฬาชนะ
โอ้โห
ท่านผู้ฟังนี่ก็อย่างจะคงขำๆนะคือเราจะชอบแซวตลอดครับตลอดครับเป็น คนที่เป็นศิษย์เก่าอย่างเงี้ยจะรู้ว่าถ้าปีไหนในจุฬาชนะขึ้นมานะ
อาเพศแน่นอน
ปีนั้นมักจะมีอาเพศแปลกๆเกิดขึ้นแต่ไม่คิดว่าปีนี้จะหนักขนาดนี้
โอเคฮะก็ประมาณนี้ครับเราต้องเฝ้าระวังครับแล้วก็อยู่กันอย่างมีสตินะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เจตมากครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ